สวัสดีครับ ร้านสหายลูกหมากครับ บริการรับซ่อมช่วงล่างสี่ล้อใหญ่หกล้อสิบล้อหางพ่วงเคลื่อนที่นะครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยนเพลาหามแหนบฮีโน่นะครับ ก็ถอดไปอัดนะครับ เพลาหามแหนบหัก เปลี่ยนบูชนะครับ เปลี่ยนบาซีล ตัวนี้ครับ เปลี่ยนลูกหมากนะครับสลักล่าง ก็ตรวจเช็คลูกค้าให้ลูกค้าทีเดียว
อย่างมันสิยาวช่วงช่วงช่วงข้างใต้
ครับ
ตรงนี้มันลาว
ตรวจเช็คทีเดียวเลยนะครับ ว่ามีอาการสึกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังประกอบไปถอดมาถอดมาเมื่อวานนะครับ ใช้เวลาในการอัดนะครับนิดนึงนะครับ เพลาฮีโน่ค่อนข้างจะใช้เวลาทำนะครับลองตรวจเช็คกันดูนะครับอันนี้เป็นเพลาใหม่บ้านเราเหมือนกันอันนี้เป็นเพลาเดียวลองตรวจเช็คกันดูนะครับ ถ้ามีเสียมีหายก็รีบทำ
โอ้ห้อยห้อยมันเหล่ากันเชียว น้อยเดียวเนาะ
ใช่ มันมี
เขาชน
มันมีอาการอยู่แล้ว
โอ้แสดงว่าวิ่งมาเหลือเท่านี้เองเหลือนิดเดียว
ใช่ใช่ ก็มันจังหวะพอดี
ครับใช่ใช่เพราะว่าเขามาชน ชนอยู่เลยตายเลย
อืม แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเกี่ยวกับการชนหรือเปล่า เพราะว่าถ้าชนข้างหลังเต็มๆอาจจะเป็นไปได้อยู่
รถหยุด ล้อเลยตะคองพอดี
อ๋อครับ
มีส่วนเหมือนกันนะ
มีส่วนอยู่
ครับ
ครับ ก็ลอง
โอ้แสดงว่าเหลือนิดเดียวถึงว่าเดินหน้าไปนิดเดียวก็หัก
เช็ครถกันดูครับ ขอบคุณครับที่ไว้วางใจเลือกใช้บริการจากทางร้านสหายลูกหมากนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ